เขาบอกว่าฉันเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าผู้หญิงคนอื่นคนไหนจิตใจของฉันทำด้วยอะไรทำไมไม่มีน้ำตาบอกอีกว่าฉันนี่มันเข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนธรรมดาแต่ตัวของฉันไม่เคยคิดว่าเป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วฝนตกใบไม้หล่นภาพพยนต์ที่ซึ้งใจบางครั้งทำฉันอ่อนไหวจนต้องร้องไห้ แต่เรื่องเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่มันไปไกลแค่นั้นเองไม่ได้จะเป็นจะตาย
ผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า
ขอเสียงหน่อยแล้ว ที่จริงแล้วฉันไม่ได้ซับซ้อนอ่า และตัวของฉันไม่ได้เข้มแข็งกว่าคุณผู้หญิงคนอื่นรู้ไหมแต่ที่ตัวฉันไม่เป็นอะไรเป็นเพราะเธอมากกว่า
ตอนลาจากเพื่อนเก่าเพลงเศร้าเหงาเวลาไม่มีใครตอนนั้นฉันก็หวั่นไหวจนต้องร้องไห้ แต่เรื่องเธอทิ้งกันเลิกกันฉันยอมรับว่าใจหายแต่มันไปไกลแค่นั้นเองยังมีชีวิตสบาย
จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไร
ไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า
จะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้ จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า
ไม่ร้องไห้
จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า
ไหมแก้ว เค พี เอ็น หนึ่งนะครับและซานี
ขอบคุณพี่ซานีค่ะ
โอ้โห
ขอบคุณไหมแก้วด้วยค่ะ
สุดยอดมากเลยสองคนนี้คุณ
มันมากเลยอ่ะสุดยอดเลย
มันมากเลยพ่นไฟใส่กันเลยนะฮะ ซานีครับอย่าอย่าโดนพัดลมเยอะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวเถอะครับผม
ขอบคุณพี่บอยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย
เอารู้สึกยังไงบ้างซานีที่วันนี้เนี่ยมาที่เวทีของ เค พี เอ็น คะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรตินะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเวทีนี้เป็นเวทีที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็มีมาหลายรุ่นหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ที่จริงโชคดีมากนะคะ วันนี้ได้มาร้องเพลงกับไหมแก้วนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วตั้งแต่วีคแรกน้องร้อง Lady Marmalade นะคะซานิเชียร์อยู่ที่บ้านนะคะ ดีใจมาก
เอาล่ะขอเสียงปรบมือให้กับซานีหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษสำหรับคู่แรกของวันนี้